พู่ ชมพู่ ไปนอนกับมีนาไป นอนกับโตโต้ไป มานอนในกองเสื้อผ้าแม่ได้ไงนะฮะ ฮะ ไปนอนนู่นน่ะ ไปนอนกับมีนาโตโต้พุ่นน่ะ นอนกองเสื้อผ้าแม่เหรอ ฮะ หนูทำไมนอนตรงนี้ล่ะ ฮะ เอา อะ นอนแบบสบายๆ เลยนะ หนูน่ะ เด็กเส้น เฝ้าบ้านดีดี ไปทำงานนี่เขาจะนอนอยู่ในบ้านนี่ล่ะ หมาน้อยซุมทางนอกหั้นสิเข้ามานี่บ่ได้เด้ ฮ้ายไว้ บ่ให้เข้ามา เพราะเขาเป็นโตที่ว่านอนเฝ้าในบ้านผู้เดียว ต้องเปิดแย้มหน้าประตูไว้ให้หน่อยๆ ให้แกได้มองเห็นจั่งซี้นะคะ ย้านนอนอยู่นี่เบิดคืนสอดแจ้งนี่ เพิ่นมักเด้หม่องจั่งซี้ มักหลายเด้เนี่ยจั่งซี้ คอกบ่อยากเข้าไปเด้ค่ะ มีท้องพร้อมเด้ค่ะตัวนี้ ชมพู่ ทำอะไร นอนอยู่นี่บ่มื้อนี้ นอนอยู่นี่เด้อ เข้าคอกบ่ โอ้ นอนอยู่นี่เลยหวา เสื้อผ้าแม่ บ่เป็นหยังค่ะ กะต่านี่เอาไว้ซักค่ะ บ่เป็นหยัง อยากนอนนอนโลด เนาะ สวัสดีค่ะ